คิดฮอดสาวฟังลำกับน้องฮาร์ทพีรพัฒน์แสงทองส่งตอนพี่น้องครับ
สวัสดีครับ บ่ได้ล่ำดนกับคิดฮอดสาวฟังลำอยู่เด้อ ยกวงกลับมาร่วมงานบุญบ้านน้องอีกปีหวังพบคนดีที่หน้าเวทีเหมือนปีก่อนมาอายออกมาลำอยากย้ำคำเคยสัญญาก้มส่องมองหาเจ้าคงบ่มาฟัง ลำ หนีไปกำไปทำงานใส่จดหมายน้อยบอกข่าวหนีไปกำไปทำงานใส่จดหมายน้อยบอกข่าวเย็นลมหนาวภาษาพัดคนนี้ไปสนอยู่ใส ทำไมเจ้าบ่มาฟังลำหรือไปใส่ชุดดำเที่ยวตามผับเพื่อชีวิต พระเอกหมอลำสาวชุดดำเพิ่นฟังบ่ติดบ่คือหนุ่มเพื่อชีวิตหมดสิทธิ์ได้ปองคนงามออกหน้าเวทีคืนนี้ไม่มีมาลายเต้นไปลำไปแต่ในหัวใจระกำหัวใจอ้ายช็อตคิดฮอดแต่สาวฟังลำไพ่น้อสิมาช่วยดำหัวใจหมอลำชาเมื่อตรม เย็นลมตองสายตาค่อยมองมันมองกุ้มเอานีเย็นลมตองสายตาค่อยมองมันมองกุ้มเอานีหน้าเวทีมีสาวคอยยิ้มแต่แฟนโกนั่งนำเห็นคนงามไอ้หนุ่มหมอลำอยากเว้าหยอกแต่ก็หูอยู่ดอกว่าแฟนเทเพิ่นหึงฝากคำไปหาสาวฟังลำคนเคยรำพึงพระเอกหมอลำคิดถึงสาวซึ้งที่เคยฟัง ลำสั่งเข้าไปนำเสียงลำลองสั่งเข้าไปนำเสียงลำลองเป็นทำนองว่ากินฮอดแฟนเก่าพ่อผู้สาวมาแซวหน้าหานใจนั่นแห่งห่วงหาคิดถึงแววตาผสมรอยยิ้มแฟนอยากเห็นคนแทนน้องก็คงไม่ได้ออกลำย้ำได้หัวใจช้ำคิดฮอดสาวฟังลำ อยู่ เด้อ ขอบคุณครับ